ก็เป็นดังพี่ชยงนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไม่ใช่มีแค่ที่ไทยนะคะ ที่อินโดนีเซียเองก็มีการประท้วงศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันนะคะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศค่ะ รายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาว่านายซุปมีเดสโกอามัด รองประธานสภาผู้แทนราษฎรอินโดนีเซียกล่าวว่าที่ประชุมไม่มีการอภิปรายและลงมติเกี่ยวกับการแก้ไขเนื้อหาบางส่วนของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะกลับมาอภิปรายและลงมติเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหรือไม่ เดิมทีสภาผู้แทนราษฎรอินโดนีเซียนะคะหารือเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่ายโดยเฉพาะนักศึกษาซึ่งออกมารวมตัวประท้วงอย่างหนักในกรุงจาการ์ตาและเมืองใหญ่อีกหลายแห่งค่ะโดยมีการปะทะกับตำรวจจลาจลด้วยนะคะทั้งนี้ฝ่ายที่แสดงความไม่พอใจมองว่าเป็นความพยายามของสภาล่างที่ต้องการพลิกคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งพิพากษายืนกฎหมายกำหนดอายุขั้นต่ำของผู้สมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่นให้อยู่ที่ สามสิบ ปีต่อไปเท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์นายแกซังปันกาเรฟวัย ยี่สิบเก้า ปีบุตรคนสุดท้องของประธานาธิบดีโจโควิโดโดออกจากการลงสมัครโดยปริยายซึ่งปันกาเลฟกำลังจะมีอายุครบ สามสิบ ปีในเดือนธันวาคมที่จะถึงแต่การเลือกตั้งระดับภูมิภาคจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ทำเนียบประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะคะก็ได้ออกแถลงการณ์ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบและอย่าหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จแต่บรรดานักวิเคราะห์มองว่าประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่มีความวิตกกังวลความไม่มั่นใจและความโกรธแค้นว่าวิโดโดซึ่งกำลังจะหมดวาระในเดือนตุลาคมนี้เตรียมสร้างตระกูลการเมืองใหม่ นี่ก็เป็นประเด็นที่ต่างประเทศค่ะ